เออจ่อยได้สักทีปะโถ
ไหนลงมาแล้วได้ลูกซอง
เอ่ออันนี้มันยังอยู่หน้าโหลดอยู่เลย loading ยังโหลดไม่เสร็จเลย
อยากได้สไนเก็บมาฝากนำเด้อ ไป เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม
ได้ เอ็ม เจ็ด กับ คิว บี แซด
อยู่ตรงนี้นะ
มีคาใครจะเล่นคาไหม
มาแล้วเข้าแล้ว
เอาเอสเค
ไม่วิ่งไปไหน
เอส นะครับ
มันมีให้กดเยอะรอ ก็กด
หืม เลือกทำไมเนี่ย
อ่ะกดแล้ว กด reset แล้ว หารถ
ใครเอากระสุนเขียวไหมครับกระสุนเขียว
ครับ
ไม่เอาครับ
สองร้อย
เอาครับ
แล้ว
หมุนยังไงอะหมุน หมุนยังไง หมุนยังไง หมุนยังไง
โชว์ไหม
หมุนยังไง
ครับ
เนี่ย
มันก็มาตกนี่ไปยิงทั้งไกลนะ
หมุนยังไง กดหมุนยังไง หมุนของ หมุนสิ่งของยังไง
บนหัวพี่
ต่อตัวเหรอต่อตัวแล้วอย่างนั้นนะ
ต่อตัวพี่ตัว
หมุนได้ยังไง
ดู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 
ใครเอาไทย เอ็มสี่ไหมเนี่ย
ใครจะน็อก น็อกไม่ได้ เราฆ่า
ใช้ เอ็ม เจ็ด กับเอส
ฮะ
เค เอส ครับ
ร้อยนัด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 ใครจะเล่นร้อยเล่นเลย
เอาให้โชคเล่นปืนโหด
โอเค แม็กเพิ่มอยู่ไหนอะ
มีอะไรจะบอก
ไม่ได้มาครับ
แม็กเพิ่ม
รู้แล้วแต่ไอเนี่ย
แม็กเพิ่ม
มันจะหมุนวางยังไง หมุนแล้วก็วางแหมหมุนน่ะ
มีอะไรเหลือไหม
ไม่มีพี่
ไปกดดังไป
ไม่มีเลย
ขึ้นกดดังขึ้นกดดังไป
อ๋อมีอยู่เนี่ย ครับ
เอ้าบอกเกิดอะไรไม่มีอะไรเลย
ขึ้นกดดังไหมขึ้นกดดังไหม
พี่ได้ยาสองนะตอนนี้
เบอร์สี่แล้ว
เหมือนกันครับเหมือนกัน แอดรอปแอดรอปหล่นแถวนี้แหละแอดรอป
ลงลงมีแคลไทยเอ็มสี่ใช่ไหมเป็นไงนะ
เอาพี่เอาเอา
เอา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 
ใจร้อน
นี่เด้อ นี่เด้อ
ใจร้อนซื้อน้อยใจไปได้
ครับ
I got supplies.
โอเคโอเค
I got supplies.
มาแล้วนะ
โอเคครับโอเค ขึ้นละ
ข้างข้างข้างกระท่อมข้างกระท่อมนะ
อะไรก็ครับ
ไปพี่ก็
แดน เองกลับมาจะเองจะเห็นคนเยอะหมดเลย
ไทยเอ็มสี่ น้องไอซ์ไม่นอนเพื่อนน้องไอซ์ก็ไม่นอนนะ
มาอย่างเยอะ
เดี๋ยวจะเตรียมตัวนอนแล้วแมตช์สุดท้ายแล้วนะ ไอ้มันหยุดเรียนนะมันหยุดสี่วันนะ หยุดศุกร์
โอ้เออใช่เว้ย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ บันเทิงละงานนี้
ทำไม ทำไมเราไม่หยุดวันนี้วะ
เล่าอะไรให้ฟัง
พี่เอายาไหมพี่
จ่ายค่าจ่ายค่าไฟค่าน้ำพันสาม
ตอนนี้กำลังตั้ง แบบ
พันสามกว่า
ฮะ
<laughs> เยอะไหม
ทำไมแพงจัง
เออพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เยอะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ท้ายสไนแม็กสไนไฟสไนบอกด้วยนะ
ครบเลยเนี่ย <laughs> ไอ้ที่พูดมานี่ครบเลย
เออเอาทุกอย่างเลย
คลังอาวุธนั่นน่ะ
เดี๋ยวได้ไทยเอ็มสี่ เฮ้ย scope อะ scope อะไรมาวะ scope อะ
มีคูณสี่เอาปะล่ะ
เอาครับ ให้เจ
จะอมไว้ทำไมตั้งเยอะเนี่ย ไม่เข้าใจ
มีคูณสองไหม
เอา ก็ มี
อีกมีตั้งนานแล้วคุณสี่อะ
เอาปะล่ะ เอา
มีใช่ไหมโอ้ตั้มนี่มีทุกอย่าง
นั่นแหละ
<laughs> เออ
เอาไป
อย่าเอาคูณสามนะผมใช้อยู่
มันหาคนคน
ตั้มก็เก็บเผื่ออนาคตอะ
เราต้องอยู่กลางวงแล้ว
ใจร้ายอย่าง
ไปฝากเขาดิ
มันก็ต้องเผื่อบ้าง เอาคูณแปดไหม
เอาครับ
ไปอยู่
<laughs> เอาใครเอายาไหมเก็บมาหกแล้วเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพี่สามอันพอละ
เอา ห้าทุ่มแล้ว <laughs> อ่าสามสิบเอ็ดคนสุดท้าย
เออกินไก่แล้วสบายใจแล้วเนาะ
เออแต่ไอไอ โอเคครับ ก็ถือว่าได้หนึ่งแมตช์
เราสามคนกินไก่แล้ว
ไม่ มันไม่เต็มทีมพี่
เต็มที่
ไม่ถ้าตายตายตั้งแต่ตอนแรกไงก็ไม่ไม่นับอยู่แล้ว
<laughs> ตัดทิ้งเลยเหรอ่ะโอ้ตัด
เรามาด้วยกันถ้าเล่นด้วยกัน
ขอให้เลยเหรอ
ทิ้งเลย โอ้
ใช่
ขอให้เลยเหรอ โอ้ครับ
นะ
ขอให้เขาเลยเหรอ ถ้าไม่นับ
ไม่นับอยู่แล้วเพราะว่ายายก็ตายคนแรกก็ไม่มันนับไม่ได้เลย
อ๋อ airdrop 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 ตกซิกนั่นเลย
Enemies ahead!
โอ้หิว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  หิวมากเลย หน้าเราเนี่ย มันจะไปไหนเราเล่นตรงนี้แหละเราอยู่เราอยู่กลางวงแล้วเนี่ย ดูดูมันเขาพี่ยัง
คนไหนโลก คนละซีกไง
Enemies ahead! Enemies ahead!
มีคนเหรอเฮ้ยมีตัวมาว่ะคนหรือบอทหลังต้นไม้หลังต้นไม้
บอดนั่นน่ะ
บอทบอทตัวนี้บอท เราเปิดจุดแล้ว
ไปไล่หมี อ๋อเจอละ
โอ้เราเราสี่สิบสี่เฮิร์ตดีชัดเจ๋วเลย
ลื่นไหม
เป็น
นี่เหรอ
ปรับไปดิ
นี่ใช่ไหม
เป็นเพราะผมไม่อัปเดต Windows เปล่าวะ
ไปเก็บของจะโดนยิงไหม
ว้าวฉี่ใส่เองเลยเองเป็นหมี
เออ
หยอกหยอก
คนไหมคนไหม
คนละ
โอ้โหตอนไหนจะไปถึงวะเนี่ย
ไปเก็บของบอทหน่อยนะสโมกมาดิ จะโดนยิงไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ
หึ
เราใช้จอเจ็ดสิบห้ามันปรับได้เอ็กไม่ได้เลยพี่ภาพกับพริบเลย
เดี๋ยว พี่ก็ใช้
ไม่ใช่ภาพกับพริบมันเป็นจอแบบเส้นๆอ่ะ
พี่ก็ใช้
โอโอ Open จี แอล Plus อ่ะ
นะพี่ปกตินะ ของพี่ก็จอ
อืม
Full เอช ดี แหละพันแปดสิบ
ไม่ถ้าใช้ไอ้จอเก่าอะมันจะ กระพริบกระพริบเหมือนจอมันไม่ไหวอ่ะ
ของของเจกี่กี่นิ้
อันนี้ ปรับปรับ Open
กี่ กี่นิ้วครับ
ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสามจุดแปดอ่ะ
อ๋อ ประมาณ
พันเก้าร้อยยี่สิบคูณพันแปดสิบ
เอ๊ะ Full เอช ดี เหมือนกัน
Full เอช ดี เหมือนกัน มันมีจอ
อันนี้ร้อยสิบสี่เฮิร์ตซ์อ่ะ
มันมี ไอเฮิร์ตมันสูงกว่า
แค่เฮิร์ตมันต่างกันเฉย
เอา
refresh rate มันสูงกว่า
เอา เอาอีหยังวะ ตายเฉย
ดีกว่าด้วยฮะ
เพราะว่ามันเหมาะสำหรับเล่นเกมด้วยแหละ เกมแนว เอฟ พี เอส นะ
กดคำว่าแคมป์อยู่ไหน
จอสวยด้วยแหละเลยนะ
ยี่ห้อ
เท่เลย
ยี่ห้ออะไรนะ
Acer
อ๋อ
อยากถูกที่สุดแล้วนะ ร้อยสิบสี่เฮิร์ตซ์
เท่าไหร่นะ ราคา
ห้าห้าพันเก้า
ห้าพันเก้า
เออ
เอาแล้วกระทะเปลี่ยนสีแล้วนะ
ช่วง ช่วง ลงทุนไปกับคอมประมาณสามหมื่น
โอ้เจนี่หมดเยอะ
ห้าถึงสี่หมื่น
เจนี่หมดเยอะ
แสนอ่ะ แสนอะไรประมาณ แล้วจะซื้อไมค์ลอยไปเนี่ยไมค์ลอย
เฉพาะเฉพาะอันใหม่นะเนี่ยเฉพาะอันใหม่นะเนี่ยยังไม่รวมอันเก่านะ
อันนั้นอันเก่าก็ซื้อมามันรอยา
โชคกดอัดวิดีโอไว้เนี่ย
โดดทำ เกือบไม่ไม่มีใคร ไม่คิดจะมีใครมาอยู่กับผมเลยครับ
เรียบร้อยพี่
ผมตายเดี่ยวแล้วครับผม
เรียบ
ผมตายเดี่ยวแล้วครับ
เหลือยี่สิบสองนะ แนวหน้าเจเป็นแนวหน้าเจที่อยู่ตรงนั้นนะ
น่าเชื่อแน่
<laughs> แนวหน้า
ไหนวะ ถือ เอ ดับเบิลยู ยังไม่ทันได้ลั่นสักนัดเลยนะเนี่ย
ตั้มได้ เอ ดับเบิลยู เหรอ อ๋อ
เอ ดับเบิลยู คูณแปดด้วยนะ
อืม
เคยเห็นมีประโยชน์ป่ะพี่เคยเห็นป่ะ
คูณแปดให้ด้วย
ไอ้แมตช์นี้เรามาแนวซุ่มเลยเนี่ย มาแนวซุ่มเลยนะแมตช์เนี้ย
เมื่อเมื่อกี้บูกันไป
มันจะ
บูไปใช่ไหม
มัน
จะหมดมันจะหมดเวลาแล้วมันจะหมดเวลาแล้ว
เกิน ไม่ได้เก็บ อาร์ พี
ปัดโธ่ เอาอีกอะ
เฮ้ย พี่ยังได้แค่คูณ
ไม่หมดใช่ไหม
แล้ว
พี่ยังได้แค่คูณสามแล้วเนี่ย <laughs> โขบ
ตอนนั้นผมติดคูณหกอะ
อ่า
นะปัดโธ่
สเปรย์ สเปรย์ร้อย
เอางั้นเลยอ่ะ
สเปรย์ร้อยนัดเลยอะ
ไปหนึ่งอย่างเดียว
เอ็ม สองสี่เก้า
ฉีดแม่งให้ตายหมดเลย
โรนัลดิดด้วยเหรอโรนัล
ไฮโลก็เอาไม่อยู่
ดีดอยู่นะ
ไฮโลก็เอาไม่อยู่
ดีด ดีดนิดนึงแหละ
ดีครับก็คือผมใส่สโคปดูโคตรนิ่งเลย
M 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 สี่นี่นิ่งสุดๆแล้วใช่ไหม เกมเนี้ย
เอ็ม สี่ก็ของแต่งผมก็โอเคอะ
ยู เอ็ม พี ก็นิ่ง พวก เอส เอ็ม จี
เนี่ย
อืม
เอ็ม เจ็ด เนี่ยไม่ใส่สโคป
เอ็ม เจ็ด โคตรดีด
คลิป
ผมไม่ใส่
นิ่งนะถ้าใส่ถ้าใส่ red dot หรือว่า อันเนี้ย ยิงดีอยู่
ไม่เคยนิ่งเลยผมยิงขึ้นฟ้าอย่างเดียวผมนะ
โอ้ยแต่ระยะประชิดจะดีนะ
เก็บเสียงด้วย
วิ่งไปไหนอ่ะ
ถ้าไม่เก็บเสียงไหมล่ะ
เอ็มเจ็ดระยะประชิดดี ไม่มีครับ
ไม่อาไหมล่ะ
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี
มา
เอาใส่
ผมไม่ยิน
โอ้โห
ไปหาที่ศพหน้า
สงสัยเราจะถึงห้าทุ่มครึ่งไหมเนี่ย
สไนสไนยังไม่มีโอ้โห
ไม่มันขึ้น
โอ้นี่
เตเย็ดเย็ดเนี่ย
เสียงกันแล้วครับเอ้า
เอ้า
เอ้า
วันนี้เอ้า
ตีดีกว่า
ตีนี้เดือตีนี้ดวลกันเอ้า
ที่มีเต็งเลย
เอ้าเอ้โอ้
ครับครับครับ ซื้อแล้วกูจะรอ
อ๋อมันน่าจะมาเป็นทีมไม่ได้เย็ดเนี่ย
อยู่นอกวงครับ สองร้อยเมตร
อ้าว ไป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  มามามาเข้าวงแล้ว
ดันไปฝั่งนู้นเลยล่ะของน้ำเลย
อืม
เล่นขอบก่อนไหมล่ะ สิบหกคนสุดท้ายแล้ว
ต้องสอบเลย
เอ็ม จี เอส F อะไรวะ
เล่นขอบน้ำดีกว่าผมว่า
โอ้ยเหลือเหลือสิบสามแล้วอ่ะ
มันไม่มีตัวหลัง มันไม่มีตัวหลัง
โอ้
ต้องสู้อยู่ขอบน้ำเหรอวะ
เนินนู้นน่ะ เนินนู้นน่ะ เนินไกลนู้นน่ะ เนินนู้นระวังเนินนู้นนะเนินไกลด้วยเลย
เราวิ่งไปเดี๋ยว
Enemies ahead!
โล่งมากตรงนี้ ออกขวาไหมล่ะ
เฮ้ยไปก่อนเลย
ระวังขวา ระวังขวาขึ้นเขามาด้วยนะ ขวา ขวาเราเนี่ย
เดี๋ยวผมวิ่งให้
เนี่ยขวาล่างเนี่ย
ผมยิงให้
ไงพี่
Enemies ahead!
ผมวิ่งผู้นำตลอดเลย
ใช่
ตายตลอดด้วย
มาฝั่งนี้ก้อนหินเยอะ แต่ผม
หาก้อนหินดูก่อน
ผมนะผมผม
เนี่ยพี่ว่าเดี๋ยวมันต้องมีตัวขึ้นเขามาอีกไง เดี๋ยวพี่ดักตรงนี้ก่อน
มันจะอยู่ไหนนะ จะลงไปบ้านหน่อยมีลงไปบ้านไปสิ ไปบ้านหน่อยพี่ไม่น่ามีคนหรอก
ไม่รู้ตรงบ้านมีตัวหรือเปล่าระวังนะ
ไม่มีพี่มา ไปโผล่แล้ว
บ้านล่างเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยววงมันจะต้องบีบอีกนะครับ
ใช่บ้านที่อยู่เนี่ย
วงกำลังจะเปลี่ยนอีกนะ ระวังนะ
ใช่
เผลอๆไปเหมืองอะ
มันพี่กันอยู่ไหนเนี่ยโอ้อยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
มากเลยพี่ พี่แบกไหม
มาลงมาเร็ว
โอ้ซี ซีเลยซีเลย
ถือมาข้างบน เข้าในบ้านข้างๆเหมืองไง อยู่ในเหมืองเลยตอนเนี้ย
พี่ตั้มพี่ตั้มล็อกล็อกคนก็ได้พี่
เฮ้ย ขวามีวะ อ๋อไม่ใช่เว้ย
ไม่ทันแล้ว ลงแล้วลงมาแล้ว
ไอ้ห่าตาฝาด
อืมเต็มเลยนะเต็มเลยนะ
Enemies ahead!
ระวังบนเขาด้วยนะครับบนเขาเขาเนี้ยเขาเนี้ย
Enemies ahead!
ไปบ้านหน้าเร็ว
ตรงบ้านตรงบ้านตรงบ้านมีตัวครับตรงบ้านมีตัว ขวาขวามีตัวครับ
ไปบ้านหน้าเนี่ยเราเลย
มันมันต้องมาพี่ต้องมามาด้วยกันเราอยู่นอกวง
เจขวาขวาขวาเจ
พี่เดี๋ยว
ดันแม่ดันแม่ดันแม่
ยังไปอ่ะ
มันจะยัดระเบิดใส่เราไหมเนี่ย นู่นอู้นู่นวิ่งวิ่งมาทางขวาเพียบเลยวิ่งมาทางขวาเพียบเลยครับต้องดักครับ มาหลังบ้านนี้แล้วบ้านนี้บ้านนี้
Enemies ahead!
โอ้หลายตัวหลายตัวหลายตัวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดันเลยดันเลยมาพร้อมกันนะ
มันอยู่นอกวง
ด้านซ้ายมีไหมด้านซ้าย
มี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 
ไม่แน่ใจอ่ะ
ด้านซ้ายก็มี
ด้านซ้าย
มีมีด้านซ้ายมี
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งในบ้าน หมดไหม
ไม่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 น็อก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  ดันพี่ดันนะดันนะพี่ดัน อยู่อยู่ในบ้านบ้าน
เจตามเจตามมัน
ไม่เห็น
เอาวงพี่เอาวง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 แรง
มา
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในห้องห้องเล็กห้องเล็ก
พอพอ
พอแล้วใช่ไหมโอเคตาย
ไปแล้ว
มันตายตั้งนานแล้ว
แล้ว <laughs>
ไปไปเราเราอ่ะเราเข้าวงได้ไงเนี่ย ปัดสโมกปัดสโมกแล้ว
วิ่งครับวิ่ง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 
สโมกลงลงล่างแล้วก็ลงบ่อลงลงบ่อ
โอ้ยเราต้องลงเหมืองเราต้องลงเหมืองเราต้องลงเราต้องลงครับเราต้องลง ไปเลยครับไปเลยลง
ไฟฟ้าระเบิดแล้ว
อุ้ย เจ็ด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  เจ็ดคนสุดท้าย
โมหมดแล้วนะ ต้องวิ่งมาทางตั้มป่ะ เดินข้างล่างไม่ได้ป่ะขึ้นบนแล้วขึ้นมา
โอ้โหสี่สอง
ตาย
สี่สองครับจังหวะนี้ อย่าเพิ่งน็อกอย่าเพิ่งน็อกเจปั๊มยาก่อนเจ เจปั๊มยาเจปั๊มยา
โอ้ยล่างหิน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 นะล่างหิน
อีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง น็อกน็อกหนึ่งใช่ไหม
ล่างหินล่างหินเสื้อแดง
เจระวัง
เจ็บหนัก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 ดันเลยเจ็บหนักเนี่ยดันเลยดันเลยหนัก
แจ๋ว
เออ
เอ้ย
โอ้โห กอไก่เว้ย
<laughs>
ก็ไก่ไว้ก็ไก่ไว้
ไอปิดคอมไอ
กอไก่
สุดยอดครับสุดยอด
โอเคครับโอเค
เอ้า
<laughs> อ้าว
รอบนี้ถือว่าเราอยู่ครบกันใช่ไหม
อยู่ครบอยู่ครบ
อ่าเราเนี่ยเราเรา
ขอบครับขอบ
อ้าวอยู่ไหนอยู่ไหนโอเคตรงนี้แหละครับ
อ่าเต้น
อ่า อ่า
เอาเลยครับ
โอเคนั่นแหละแจ๋ว
โอว่าแค่ได้
ได้ยิงหรือเปล่าเรา เอ ดับเบิลยู อ่ะ ไม่ได้ยิงหรอกตัว
โอเคอัดวิดีโอครบถ้วน
สุดยอดครับสุดยอด ห้าทุ่มสิบห้า
โอ้โอ้เหลือท่าเหลือท่าเหลือท่า
ได้อีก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 
เออมันต้องท่านี้ไม่ได้ใช้นานละ
กินกินไก่บ่อยขนาดนี้ต้องเอาอีกท่าหนึ่งแล้วมั้ง
ได้หรือเปล่า เอ ดับเบิลยู ไม่ได้รันสักนัดครับพี่น้อง
โอเคครับ
เอ ดับเบิลยูไม่ได้ออกจากกระบอกสักนัดเลย
กินคืนอัด
ไปครับพักผ่อนครับเรา
ไปไปโอเค